โอ้ นี่คือบรรยากาศ วัดมหาธาตุนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ เมษายน 2567 นะครับทุกคน เรามาชมบรรยากาศกันนะครับ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่นี่หว่า
并无必要，你知道吗？这专门治晕车、中暑，然后抹在后
โบราณสถานวัดมหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองอยุธยานะครับ ทางด้านทิศตะวันออกของพระราชวังหลวง ในพื้นที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
The first นะครับ this ticket of this temple นะครับวัดมหาธาตุ I don't share to you because this ticket is no copy. I use this one for the my document and in case if you go out of the temple and you need re-entry the temple again.
นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะประมาณบ่ายโมงนะครับ ทุกคน แดดร้อนมากนะครับ
กรุงเทพมหานครทวาราวดีศรีอโยธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน The second capital city of Thailand นะครับ โอเคครับ everybody นะครับ
นี่ครับเศียรพระพุทธรูปในรากไม้นะครับ ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ มาที่ไรนะครับ เป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะครับ เหลือแต่ส่วนหัวนะครับ หรือว่าส่วนเศียรนะครับสำหรับองค์พระนั้นหายไปนะครับ เป็นเศียรพระพุทธรูปศิลปะอยุธยาวางอยู่ในรากโพข้างวิหารนารายณ์นะครับ
You can leave umbrella there. Perfect. And the youngest one, I'll show you the visitor star.
เหลือแต่ซากปรักหักพังนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ มีทั้งชาวเอเชียแล้วก็ฝรั่งนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ วันที่ 19 เมษายนนะครับ 2567 นะครับทุกคน หลังสงกรานต์แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ลดน้อยลงนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ
除了这二呢，我们不攀谈；三呢，不蹦跳；四呢，看到卧佛不能模仿，可以这样说的。
ด้านนี้ก็คือพระวิหารหลวงนะครับ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของพระปรางประธาน ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ ส่วนท้ายของอาคารเชื่อมต่อกับแนวระเบียงคดที่ล้อมรอบพระปรางประธานเช่นเดียวกับพระอุโบสถด้านทิศตะวันตกนะครับ ปัจจุบันเหลือร่องรอยหลักฐานคือส่วนฐานและผนังอาคารด้านทิศใต้ ที่เจาะผนังเป็นช่องยาว ในแนวตั้งเรียงกันเป็นชุดคล้ายลูกกรงประดับด้วยดอกเหลี่ยมเรียกว่าผนังลูกกรงมหวดเหลี่ยมหรือลูกกรงประดับดอกเหลี่ยม ซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ และก็ตอนกลาง
哎呦，真的，你说那么多。
唔識咁樣幾多波啊？
全部で頭はない。仏像は本当に昔の仏像はこの石左官一つの仏像石ずつあります。下、真ん中と頭。だからこれは後、なって頭全部じゃなくて、ちょっとちっちゃくなった。これは15世紀。15世紀の仏像はない。ที่มรดกโลกนิสัยอยากมรดกโลกเหรอ เขาไม่เปลี่ยนให้เหรอここは世界遺産ですから。ボロボロ古いです。あ、そうい、こっちこっち。オッケー、皆様、奥の大きな仏像ね。あそこは別のお寺。ワットラーチャブここの星の形、カンボジアのヒンズー教ね、ヒンズー教3000年前くらい。左側スリカに形、スリランカ様式、これ仏教です。ね、仏教はお釈迦様亡くなった後。
好，等等，得嘅。
咁我拎呢個，你拎收咧，好嘛？
等我嚟。我攝影師你知啦。
ยิ่งใหญ่สวยงามมากนะครับ
冇理由一個70幾歲嘅同一個50歲嘅擔遮，which is unacceptable。
อากาศร้อนมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็สู้ขาดใจนะครับ นี่ก็คือความสวยงามและก็ความคึกคักของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ที่โบราณสถานวัดมหาธาตุนะครับ